เอ้ยท่อโหดจัดครับคันนี้เอ นี่ครับอยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยรุ่นสิบครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้ครับผมพามาชมเจ้า Mark สิบ นะครับ Kobelco เอส เค สองร้อยขีดสิบครับผม บุ้งกีใหญ่มาก บุ้งกีนะครับไม่ใช่ปุ้งกีบุ้งกี บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ โอ้ สีตักรู้เรื่องครับ ไม่แกะกล่องเลยครับเจ้า Mark สิบ คันนี้นะครับ ไป นี่ เอาแบบนี้เลยเหรอลูกเปะโอ้โห สุรัตน์ค้าข้าวนะครับ โอ้โหลอกนาสวยงามมากครับคนขับฝีมือจัดครับดู นะครับ สะอาดตามากครับ มีเวลาก็เกาแบบสวยงามเลยครับ นี่ สวยงาม ทำไมจะมีบุญวาสนาได้ซื้อเนาะ มีแต่ถูกลอตเตอรี่มั้งนี่ โอ้เอาแบบเนียบเลยครับนี่ นี่ อุ้ย เอามาอีกคันแล้วครับ โอ้รถรอ นี่ครับเดก้า โอ้ ข้างหลังตัวอะไรนั่น ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ ท่อโหดแฝดสาม โอ้เสียงเดินหอมดีใช่ป่ะ เอา เอาใจสายเขียวครับวันนี้ Mark สิบ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ครับผม เจ โอ ห้า อี ที จี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามแรงม้าครับผม ไปแท็กก็แปดสิบเซนนะครับ มาตรฐาน ระดับของรถระดับนี้ครับ แปดสิบเซน อืมโอ้ยตะลุม ยืนงงในดงฝุ่นเลยพี่น้องว้าย อืม แค่นี้ครับ สี่ตักเอง โอ้ย กินหมูแท้ กินหมู กินหมู อ้าวอ้าวอ้าวจะเอกัน อ้าวอ้าวยังไง ยังไง อ้าวถอยก่อน ถอยก่อน ไปได้ครับ คันต่อไปครับ ฮีโน่ครับผม สมองเงิน สิงไฮเทค เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้าครับ รอจัด ชนะพร โอ้แฝดสาม แม่ท่อสวย ไม่ต้องรอนานครับบุ้งกี่ใหญ่ สีตักก็ไปได้นะครับ ไมโครก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ เห็นแต่รถใหญ่ครับ ไม่ได้กินน้ำมันอะไรเยอะนะครับ อือหือ เต็มเต็มครับ โอ้หลบก่อน โอ้ คนขับนี่ ขับนิ่มนวลมากครับ ไปเรื่อยๆครับ ไป โอ้ มาอีกคันแล้วครับ เดก็ เอ นี่ครับ คนขับจะลอกเป็นหน้าๆไปนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเอ่ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งนะครับ เจ้ามาร์คเทน สี่คิว ครับ ใส่สี่คิว สี่บุ้งกีก็สี่คิว วันนี้ทีมงานวิ่งกันประมาณเจ็ดคันนะครับ โอ้มีแคนเตอร์ด้วยนี่ รถฮิตในตำนานครับ ทีมงานนี้ขุดอยู่ข้างๆทีมงานโทรหนึ่งเลย อยู่ใกล้ๆกัน ไป สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ นี่แคนเตอร์ครับหาดูยาก ร้อยยี่สิบแรงม้ามั้งแคนเตอร์เนี่ย นี่ขนาดฝนตกเมื่อคืนนะยังมีฝุ่นเลย ตกเบาๆเนาะ เห็นกรมอุตุบอกว่าวันที่ห้านี่จะตกหนักเลยนะ ต้องรอชม ว่าจะหนักจริงหรือเปล่า อีกตักหนึ่งรู้เรื่องครับ โอ้ มีพี่ร็อกด้วย รุ่นฮิตติดตลาด หายาก ช่วงนี้ราคาพุ่ง นะครับอุ้ย อู้ ทำไมเจ้ามาร์คเทนคันนี้เวลาเดินไปมันแบบ เหมือนจะ เหยียบโรลเลอร์เฮ้ยไม่ใช่เหยียบอะไรสักอย่างได้ยินกึก เอา ถอยมาครับพี่ร็อก นี่ครับ ช่วงนี้นี่ราคาเหยียบหกสิบเลยครับมือสอง ราคาแรงมากครับร็อกกี้ หน้างานครับคนหาเยอะจริงๆ ส่วนใหญ่จะหาแต่ร็อกนะ ราคามันไม่หนักครับ สภาพนี้ได้อยู่นะ ประมาณสัก ห้าสิบแปด ห้าแสนแปด อาจจะถึงหกสิบด้วยซ้ำครับสภาพนี้ พร้อมทะเบียน ยุย เออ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 โอ้โหเฉียดนิดเดียว ตัวนี้เขาเรียกว่าตาหวาน คือลูกพี่ดิไม่ให้เจ้าของนาติเลยครับ <laughs> เอาซะแบบดูครับอืมดู เนี่ยสวยจริงๆครับ ดูร่องรอยฟันครับ อืม เอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าเมกาลอๆครับผม โอ้ โอ้โห โอ้โห เต็มเต็ม โอ้สุดจัดสุดจัดย่าย่าย่า นี่ สวัสดีครับ โอ้อุวัดีตัวนี้ สีเหมือนเปลือกไข่ สวยดีครับสีนี้ บ้านมันเที่ยวเฮ้ย บ้านมันเที่ยวเฮ้ย ฮะ เก้าแล้วโอ้ เที่ยวเท่าไรนี่ ร้อยห้าสิบ โอ้สุดจัดครับ อันนี้เครื่อง เจ โอ ป่ะ เจ โอ แปดป่ะ โอ้ ดูท่อเขาสุดจัดครับ อู่วันดีเจริญยนต์อู่เดียวกับน้องมะนาว คนขับจวดมากครับคันนี้ไป ไปได้ ไปเลย โอ้โห เอาละครับก็สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม